กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขจัดงาน Thailand Dementia Policy Watch ซึ่งเป็นเวทีสาธารณะสำคัญ เพื่อร่วมผลักดันนโยบายด้านภาวะสมองเสื่อมในระดับชาติ โดยมุ่งเป็นกลไกกลางในการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงนโยบาย และประสบการณ์จากการดำเนินงานจริง อันจะนำไปสู่การพัฒนาระบบบริการสุขภาพและสังคมสำหรับผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมอย่างเป็นรูปธรรม และภายในงานค่ะยังมีการเสวนาในหัวข้อภาวะสมองเสื่อมดูแลได้ด้วยนโยบายและชุมชน เพื่อสะท้อนมุมมองและข้อเสนอจากผู้แทนหน่วยงานหลักทุกภาคส่วนค่ะ
ครับก็จากสถานการณ์ปัจจุบันนะทุกท่านก็ทราบว่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยเราเป็น complete age society แล้วนะครับก็คือเกิน 20% แล้วตอนนี้มี 22 ถ้านับเป็นจำนวนก็ 15 ล้านคน ทีนี้อัตราการเกิด ภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia ในผู้สูงอายุเนี่ยก็อย่างน้อยก็ประมาณ 1% แต่ถ้าเกิดเราไม่ทราบนะครับหรือ ญาติเนี่ยไม่รู้ทันแล้วก็พาผู้สูงอายุไปเข้ารับการคัดกรองตรวจวินิจฉัยเนี่ยก็จะกลายเป็นสมองเสื่อมแบบรุนแรงซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องมีการทำให้ระบบของการคัดกรองเนี่ย มีการเข้าถึงปัญหาแล้วก็ access ของผู้ที่มีโอกาสจะเป็นสมองเสื่อมเนี่ยได้เร็วขึ้นครับทีนี้เฉพาะในเรื่องของการดูแลเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการคัดกรองนะครับเพื่อให้ได้จำนวนผู้ที่มีสมองเสื่อมนะครับเข้ามาก่อนเบื้องต้นหลังจากนั้นเนี่ยก็คัดกรองเสร็จก็คัดแยกนะครับแล้วก็ส่งต่อเข้าสู่ระบบบริการของสาธารณสุขที่ภาคีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเคยคุยกันเอาไว้แต่ประเด็นก็คือว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือ ผู้ที่จะต้องเข้ามารับการคัดกรองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับตัวญาติเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตระหนักหรือ awareness ในเรื่องนี้แล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ย รวมทั้งเรื่องของโรงพยาบาลหรือสถาบันของรัฐทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องเหล่านี้ดีมากนักนะครับก็เลยก็การทำให้การคัดกรองคัดแยกเนี่ยไม่ได้มีจำนวนที่เราต้องการที่จะมาบำบัดรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้จริง แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยระบบการส่งต่อเองเนี่ยก็ต้องทำได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้เข้าถึงในเรื่องของการรักษาพยาบาล
จริงโดยหลักการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเราบอกมี2ข้อเท่านั้นเองนะคืออะไรที่ป้องกันได้เนี่ยเราควรจะป้องกันใช่ไหม <coughs> แล้วเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ดูแลรักษาให้ดีที่สุดนะครับที่ผมมองก็คิดว่าส่วนหนึ่งเราต้องมองไปถึงตัว ในเชิงป้องกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารักษาอย่างเดียวบางทีเราก็อาจจะเป็นค่อนข้างลำบาก ในส่วนป้องกันก็ต้องไปมองตรงที่ปัจจัยเสี่ยงใช่ไหมครับว่าปัจจัยเสี่ยง ที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมมีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนี้เป็นโรค NCD นะแต่เราจะเห็นว่า มลภาวะสิ่งแวดล้อมอากาศอะไรต่างๆนี่ก็ แย่ลงใช่ไหมฮะมีคนเป็นเบาหวานความดันเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้มากขึ้นที่มี health literacy แล้วก็มีชุมชนที่ดูแลแล้วก็มีระบบบริการเพราะในส่วนที่ทำนโยบายตรงนี้เนี่ย ข้อมันก็จะเกี่ยวกับหลายภาคส่วนที่มาร่วมกันเพราะ โจทย์วันนี้เมื่อกี้อาจารย์อนันตชัยที่ปรึกษา กรรมาธิการของสวท่านก็ แจกแจงไปค่อนข้างชัดนะว่าเราก็อาจจะต้องไปให้ถึงที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ คณะรัฐมนตรีแล้วก็มีกรรมการที่รับผิดชอบแล้วก็มีนโยบายแล้วก็มีแผนที่นำไปสู่การปฏิบัติครับ
อาจารย์คิดว่าเริ่มต้นตั้งแต่ที่หนึ่งเรื่องของประชาชนเรื่องของตัวผู้สูงอายุและครอบครัวยังไม่ทราบว่าปัญหาพวกนี้มันคือความผิดปกติคิดว่าแก่แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคะอันนี้ก็ต้องพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความเข้าใจจะต้องเผยแพร่กันนะคะส่วนที่สองเนี่ยของระบบสาธารณสุขของเราก็คือว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากแล้วก็จริงๆตอนแรกเนี่ยอาจารย์คิดว่าหลายคนยังไม่ค่อยรู้จักสมองเสื่อมด้วยซ้ำไปนะคะบางคนกว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อที่บ้านเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แม้แต่ระบบของเราสาธารณสุขเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะต้องอย่างไรเรามีแพทย์เฉพาะทางซึ่งให้การดูแลเฉพาะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแต่สมองเสื่อมเป็นเรื่องที่รักษาไม่หายเพราะฉะนั้นในถึงจุดหนึ่งเราให้ยาไม่ได้ เรา ได้รับได้แต่เพียงว่าให้การรักษาให้การดูแลซึ่งจะถึงแกปอันที่3ค่ะก็คือเรื่องของการดูแลเนี่ยอาจารย์อยากให้มันไม่ใช่เรื่องของครอบครัวเท่านั้น อาจารย์อยากให้มันเป็นเรื่องของอย่างที่ทางทีมคุยเพราะจริงๆเราไม่อยากอับอาย นะคะที่จะเอาพ่อแม่ที่มีภาวะสมองเสื่อมที่ทำอะไรไม่น่าดูออกไปข้างนอกแต่ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าอ๋ออย่างนี้คนไข้ไม่สบายคนไข้เป็นสมองเสื่อมแล้วเห็นว่านี่เป็นเรื่องปกติของการเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วจะมีใครที่สามารถที่จะเอามือเข้ามาช่วยนะคะว่าวันที่ยามันไม่ได้ผลแล้วหรือวันที่กินยาไปก็มีผลข้างเคียงของยาเยอะแยะมากมายเนี่ยมันยังมีมืออื่นไหมที่จะมาช่วยเราอันนี้คือแก็บที่เราอยากได้นะคะเราอยากได้สาธารณสุขทำในส่วนของเราแต่เราต้องการคนอื่นมาช่วยเราค่ะนะเก้าอี้นั่งขาเดียวไม่ได้เก้าอี้ต้องอย่างน้อย3ขาใช่ไหมคะนะคะต้องมีสาธารณสุขต้องมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องมีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและอื่นๆที่จะช่วยเราค่ะ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิรินธร ฉันสิริการ นายกสมาคมผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อม ยังบอกด้วยว่าสำหรับผู้ดูแลผู้มีภาวะสมองเสื่อม ที่ต้องการแหล่งข้อมูลตัวช่วยดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อม สามารถเข้าไปได้ในเว็บไซต์ caregiverthai.com พลังใจสู้สมองเสื่อมค่ะ